ใครจะไปรู้ว่าขณะที่กำลังเคี้ยวทุเรียนทอดเพลินๆอยู่นี้เนี่ย กัดไปเจออะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายเป็นอะไรฮะ
ฮะ
เป็นเล็บ เป็นเล็บอีกแล้ว
ตายแล้
เมื่อวานนี้ก็ไอศครีมเคี้ยวไป
ว
นึกว่าเป็นลวด แต่เป็นเล็บ วันนี้เคี้ยวทุเรียนทอดกรอบ
โอ๊ย
ไม่รู้ว่าเป็นทุเรียน
โอ๊ย
เป็นเล็บอีกแล้วนะฮะ
เป็นเล็บคนน่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดครับ มีหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าไปซื้อทุเรียนทอดมาจากร้านค้าใน Facebook 500 กรัม 290 บาทนะครับ ผมก็นั่งกินกับเพื่อน 10 กว่าคนนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในเพื่อนกัดไปเจอเศษเล็บก็บอกว่าโอ้โหเพื่อนนี่อ้วกแทบพุ่ง
โอ๊ย
นะฮะก็เลยเทออกมาดูทั้งถุง ก็พบว่าข้างในถุงเนี่ยมันยังมีเล็บอีกนะ
มีอีกเหรอ
อีก 2 ชิ้นครับ
เฮ้ย
กับเพื่อนๆก็เลยหยุดกินกันเลยคราวนี้ แล้วก็ทักข้อความแจ้งไปยังเพจร้านค้านะครับ แล้วก็ทางร้านค้านี่เขาก็ดีน่ารักนะฮะเขาก็ ขอโทษ แล้วก็ยินดีโอนเงินคืนมาให้ แล้วก็ส่งทุเรียนนะครับ
เออ
ทอดกรอบมาให้ถุงใหม่โดยไม่คิดเงินด้วย ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็ทิ้งท้ายไว้ว่าฝากถึงร้านค้าออนไลน์ด้วยนะครับ ว่าให้ตรวจสินค้าให้ดีก่อนขาย แล้วก็คำนึงถึงเรื่องความสะอาดด้วยเพราะว่าเป็นของกิน
อืม
ถ้าไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อร้านค้าเอง
มันดูเป็นเล็บที่ไม่ได้หักอะมันดูเป็นเล็บที่แบบว่า ตัดอะ
แล้วตัดสวยด้วยนะ
ตัดแบบแกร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 บอย่างเงี้ยแล้วก็ปริ้งอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าอันนี้บางทีเราเข้าใจนะ คือบางทีนะ พอเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อ่ะเขาก็ซื้อของมาเสร็จแล้วก็
ซื้อมาใส่ถุงเองอย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่าบางทีคือเขารับมาแล้วรับมาแบบสำเร็จเลยแบบที่เป็นถุงมาแล้วแล้วเขาก็ขายต่อ
อ๋อรับมาแล้ว มาจัดจำหน่าย มาขายต่อ
อย่างเงี้ย ซึ่งบางทีจะให้เขามาเททุกถุงมันก็ นะก็ต้องฝากไปยังเขาเรียกว่าผู้ผลิตแหละ
ใช่ อืม
นะฮะก็คือต้องดูแลรักษาความสะอาดกันนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่อยากได้แคลเซียมจากเล็บเนาะอยากได้แคลเซียมจากการกินแบบ
กาอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
กินปลากินไก่กินกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยกระดูกแบบในปลาร้าแจ่วบองก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ กระดูกหนูไม่เอา
ไม่เอาดีกว่านะคะตอนนี้อิ่มมากเลย
ครับผม ครับ
อิ่มแล้วเราพักกันหน่อยดีกว่า
ครับ